แช่มกอดลูกชายคนสุดท้องไว้แนบอกเป็นครั้งสุดท้าย เธอรู้ดีว่าต้องเข้มแข็ง บรรจงเขียนชื่ออินลงในฝ่ามือน้อยของลูก แล้วก้าวลงจากรถไฟไปพร้อมกับสามี หายลับไปพร้อมกับความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่เมื่อขบวนรถไฟได้เคลื่อนตัวจากไป ทิ้งเด็กน้อยไว้เบื้องหลัง สวรรค์ก็ดูเหมือนจะยังคงมีตา พลเมืองดีท่านหนึ่งได้สังเกตเห็นเด็กชายนั่งอยู่เพียงลำพัง และได้นำตัวเขาไปส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ การเดินทางบทใหม่ของอินได้เริ่มต้นขึ้น จากมือของพลเมืองดีสู่สถานีตำรวจ และจากสถานีตำรวจสู่สถานสงเคราะห์ ซึ่งโชคชะตาได้นำพาเขาไปพบกับครอบครัวใหม่ ครอบครัวที่มอบชีวิตใหม่ที่เพียบพร้อมและอนาคตที่สดใสให้กับเขา อินเติบโตขึ้นมาเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีทุกสิ่งที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน แต่ไม่ว่าเขาจะมีพร้อมแค่ไหน ชิ้นส่วนในหัวใจของเขาก็ยังคงขาดหายไป เขามักจะรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่อธิบายไม่ได้ ความรู้สึกโหยหาถึงใครบางคนที่เขาไม่เคยได้พบเจอ ในขณะที่ชีวิตของอินกำลังก้าวไปข้างหน้า ชีวิตของแช่มและพุ่มก็เหมือนจะพบกับเรื่องราวปาฏิหาริย์เข้าบ้าง หลังจากที่พวกเขาได้สละลูกชายไป โชคชะตาก็กลับมาเข้าข้าง สามีของเธอหายป่วย และพวกเขาก็สามารถลืมตาอ้าปากจนสามารถดูแลลูกอีกสองคนได้เป็นอย่างดี แต่ความมั่งมีใดก็ไม่อาจเติมเต็มหัวใจที่แหลกสลาย และเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดได้เลย เมื่อพอมีกำลัง พวกเขาก็เริ่มต้นการเดินทางเพื่อตามหาลูกชายคนสุดท้อง พวกเขาใช้เงินเก็บที่มีทั้งหมดกลับไปที่สถานีตำรวจ เพื่อขอให้ช่วยรื้อบันทึกประจำวันเก่าๆ แต่กาลเวลาก็ได้พัดพาหลักฐานไปจนหมดสิ้น พวกเขาตระเวนไปตามสถานสงเคราะห์ต่างๆ พร้อมกับรูปใบเดียวที่มี แต่ก็ไม่มีใครจดจำเรื่องราวของเด็กน้อยบนรถไฟได้เลย ยิ่งตามหาก็ยิ่งสิ้นหวัง จนในที่สุดการตามหาก็ต้องสิ้นสุดลงด้วยความว่างเปล่า ความพยายามทั้งหมดจบลงที่เดิม ณ ชานชาลาแห่งความหลัง ทุกๆวันสองสามีภรรยาจะพากันมานั่งรอที่นี่ เฝ้ามองรถไฟทุกขบวนที่แล่นผ่านไปด้วยความหวังลมๆแล้งๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง แสงแห่งความหวังสุดท้ายในชีวิตก็ได้ส่องลงมาอีกครั้ง แช่มได้ปรึกษากับสามี และตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ติดต่อเข้าไปที่เพจอีเต้ยอีจัน เพื่อเล่าเรื่องราวความผิดพลาดในอดีตให้โลกได้รับรู้ เป็นความพยายามครั้งสุดท้ายในชีวิตของคนเป็นพ่อและแม่ ที่หวังจะเจอหน้าลูกอีกสักครั้ง เรื่องราวที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในใจมานานเกือบครึ่งศตวรรษ ก็ได้ถูกถ่ายทอดสู่สาธารณชน ผ่านรายการอีเต้ยอีจัน แต่โลกโซเชียลก็เปรียบเสมือนดาบสองคม แทนที่จะได้รับความเห็นใจ สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับเป็นการพิพากษาจากสังคม ถ้อยคำที่รุนแรงได้กรีดลึกลงไปในบาดแผลเก่าให้เปิดออกอีกครั้ง แต่ท่ามกลางพายุแห่งการพิพากษานั้น ข้อความจากอดีตได้เดินทางมาถึงผู้รับในที่สุด
ตอนนี้ต้องการตามหาลูกชายที่พลัดพรากจากไปนานหลายปีใช่ไหมครับ
ไปถึงชายผู้เป็นศูนย์กลางของเรื่อง
พอจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังได้ไหมว่า
อินได้เห็นโพสต์นั้น และได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของผู้เป็นแม่แท้ๆเป็นครั้งแรก
เรื่องราวมันเป็นอย่างไร เรื่องมัน ตอนนั้นบ้านมีฐานะยากจน
เขาไม่ได้รู้สึกโกรธ หรือเกลียดชัง แต่เขากลับรู้สึกเข้าใจความเจ็บปวดที่พ่อและแม่ของเขาต้องแบกรับมาตลอดชีวิตเช่นกัน
จำเป็นต้องทิ้งลูกชายไว้เพื่อความคุ้มครอง
และในวินาทีนั้น เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะยุติการเดินทางอันแสนยาวนานของทุกคนในครอบครัว อินเลือกที่จะออกเดินทางเพียงลำพัง เขาไม่ได้ต้องการแสงสีหรือกล้องจากสื่อ แต่เขาต้องการความเงียบเพื่อทบทวนเรื่องราวทั้งหมด เขาเลือกเดินทางด้วยรถไฟเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศที่พ่อกับแม่ของเขาเคยเผชิญ และเพื่อเตรียมใจที่จะพบกับความจริงที่รออยู่ปลายทาง และแล้วการรอคอยที่ยาวนานถึง สี่สิบห้า ปีก็ใกล้จะสิ้นสุดลง บนชานชาลาที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งการจากลา พ่อ แม่ และลูกได้กลับมาพบกันอีกครั้ง อินเดินเข้ามาหาพ่อกับแม่ที่นั่งรออยู่บนม้านั่งตัวเก่า ไม่มีคำพูดใดเอ่ยออกมาในตอนแรก เพราะความรู้สึกทั้งหมดมันถูกแสดงออกมาทางสายตาที่จ้องมองกันและกัน และคำตอบของทุกคำถามก็ถูกเปิดเผยออกมาจากฝ่ามือของเขา อินยื่นมือออกไปตรงหน้าผู้เป็นแม่ ชื่อที่เคยถูกเขียนไว้ด้วยน้ำตาในวันนั้น มันไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำของลูกชายคนนี้เลย ในที่สุดกำแพงแห่งความเจ็บปวดที่กั้นครอบครัวนี้ไว้ก็ได้พังทลายลงด้วยคำพูดไม่กี่ประโยคและสัมผัสที่อบอุ่น เสียงรถไฟที่เคยเป็นเสียงแห่งการพลัดพราก บัดนี้กลายเป็นเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเดินทางอันแสนยาวนานของพวกเขาได้สิ้นสุดลงที่ชานชาลาแห่งนี้ และปาฏิหาริย์แห่งรักก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง บนรางรถไฟสายเดิมที่เคยพรากพวกเขาไปจากกัน